สวัสดีเจ้าเรียน เจ้าริมหาดจ้า วิวเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู หอยเก็บหอยเออไม่ใช่ไปดู อาหารทะเลดีกว่า เช้าวัน เช้าวัน
อากาศดีมากเลยจ้ะ
สุดยอด ดีกว่านอนอยู่บนที่นอนโดยไม่รู้อะไร
นะ
<laughs> มาเดินคนเดียวก็ดูแปลกๆไป สุดยอดเลยอ่ะ ก็น้ำเริ่มใสชัด อันนั้นเป็นเรือประมงที่เขาขึ้นมาเนาะ แต่ได้แค่นั้นน้ำมันตื้นขึ้นมาไม่ได้ ก็แบบ เรื่อยๆ ไม่มีอะไรเป็นเที่ยว จุดมุ่งหมายของเราอยู่ตรงไหน ว้าว ที่ตึก สูงๆนั้นใช่ไหม เห็นนะคนที่ต่อ ที่ว่าอะไรนะโอ้คนเยอะมากเลยพี่ เราจะได้มาช็อปอาหารทะเลกันตรงนี้นะจ๊ะมาแล้วถึงแล้วอ๋อตรงนี้คือที่แรกใช่ไหมอะเออจะมีที่อีกที่อยู่ตรงนู้นใช่ไหม รถ แถวบ้านเออ ได้ไปตรง คนเยอะคนมาดูอาหารมันแตงด้วย ว่ายน้ำ เขาให้ว่ายน้ำอยู่ในชุดนี้อย่างเดียวใช่ไหม ว่ายน้ำอยู่ในชุด เรื่อยๆมาถึงแล้วจุดนี้เป็นจุดที่สอง เอา ขับรถอะไรของคุณ เดี๋ยวเลย โอ้ปูสดๆเลยทุกคน กุ้งก็ยังสดเนาะ
อะไรนะ
กุ้งก็สดใช่ปะ กุ้งนี่ขายโลอะไรโลเท่าไหร่นะคะ500
ตัวนี้ 500 ถูกไหมจ๊ะ โอ้นี่350อันนี้300อันนี้200
มีไข่ด้วยเหรอคะ นี่ตัวนี้เหมือนไข่
ฮะ
มีไข่ด้วยเหรอ
ก็มีเป็นบางตัว
อืม
โลเท่าไหร่คะ
ปลา
ปลาเหรอ โลละ100จ้ะ
ปลา
เป็นยายหมวยนะไอ้เลนเนี่ย
350 300
เป็นหนูก็คงจะดิ้นพล่านๆแล้วแหละ
อันนู้น400เลยเหรอ400
ที
อ๋อ นี่ปลาดุกทะเลอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่ลูกปลาดุกทะเลอย่างหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้ปิ่นแก้ว
อ๋อ ปลาปิ่นแก้ว
อันนี้ชูชีอร่อยแกงกระหน่อไม้ดองแกงส้มได้หมดผัดชาผัดปลาดุก
ปลา
เหมือนผัดปลาดุกอ่ะผัดพริกอ่ะ
เมื่อคืนแกงหน่อไม้ดอง โอเค
โอ้ยตายเลยโลเท่าไหร่นะ
150จ้า
2-3 ตัวก็ได้นี่
แค่ไหนก็ได้
อันนั้นคืออะไรอะคะป้า
ไหนลูก
กล้าม
กล้ามปู
ก้ามปู
กินได้ด้วยเหรอ
ได้ดิเนื้อเยอะ เออ ขายกี่บาทแล้วป้าเนี่ยป้า
เอาตัวไหนลูกเลือกเอาเลยค่ะ
แล้วขายเท่าไหร่อะ20
เอาไป20โล250
20 เหรอ 5 บาท 10 บาท
เอาไหนมันนี้ไม่รู้ เอาไหนดี
นี่ล่ะ
โล100
เดี๋ยวเราพามาดูการปั่นนะ น่ะ เห็นไหม นี่คือการเครื่องปั่นนี่กำลังดึงเรือขึ้นมาจาก
มา20นี่ไงเป็นโลนึง
แล้วเราก็ลงไปนะ นั่นคือเชือกที่คนเดินเข้าไปเห็นไหมทุกคนเดินไปที่เรือลำนั้นเพื่อจะลากเรือขึ้นมาจากทะเลเนาะ
กระบอก
นี่เห็นไหมทุกคนน่ะ นั่นแหละ
กระบอก
กระบอก
40 บาทลูก
กำลังดึงทุกคนดู
น้องกระเป๋า 40 บาท 60 บาท
50เนาะแต่อันนี้เนาะ50เนาะ
แพง 60 บาท
นี่ลูก
ลากแล้วทุกคนลากขึ้นมา ฟังก่อนดิ ยังสดอยู่เลยนะกุ้ง กำลังดึง เรือที่เขาลากขึ้นมานี่ก็มีปลาอยู่ใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วลูกมันกดหมดแล้ว
อ้าวหมดแล้ว
แม่บางคนก็ยังเกิดไม่เป็นก็มี
อ๋อ เนี่ยทุกคนนะเขากำลังอะไรดึงเรือเห็นไหมมีเชือก ตรงนี้แหละเขากำลังดึงเรือลำนั้น ว้าวเห็นไหมทุกคนนี่เขากำลังดึงเรือขึ้นมา นี่ไงเห็นไหม เขาลากเรือไปข้างบนด้วย อุ้ยมีปูด้วยแหละ ขอดูได้ไหมคะขอดูได้ไหมอ่ะ
ตังดีแต่แกะพัง
โอ้ทุกคนมีเต็มไปหมดเลยเห็นไหม โอ้ยปู ปูปูปูหอยเต็มไปหมดเลยทุกคนอันนี้คือของสดที่จอมเทียนนะเป็นอาหารทะเลที่สดที่สุด ที่ในพัทยานะ นี่ทุกคนวาย นี่เลยอันนี้คือปูอะไรไม่รู้ นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดจอมเทียนพัทยานะจ๊ะนี่เป็นที่ชาวประมงพื้นบ้านเขาเอาของมานะ นี่ อันนี้คือเป็นปูสดๆเลยอะกิโลนี่ก็ประมาณ200ถึง350 350สดๆเลยทุกคน มาดูพี่เขาแกะเลยใช่ไหมคะอ๋อยังไม่แกะ ยังไม่แกะ มาดูตรงนี้ดีกว่า
และไอ้เหลืองมันอ่ะไอ้เหลืองมันมันไม่ใช่ของจริงนะ
เหลืองมันอยู่นู่นหน้าวัดอะ
ขอดูนะคะ ขอ
มันมีเหลืองมันที่ใส่ขวดอ่ะมันของมุน่ะ
ดูอันนี้ทุกคน
กูวางกูก็หลบไปเลยเกียร์แล้วแม่ง
ขอดูนะ นี่ทุกคนเขาทำกันแบบนี้ ใส่ยางใช่ไหม
สองคืนแม่งเป็นเงี้ยแม่งหุ่นไอ้อ้วนกระจุยเลยโอ้
ไปละ
ดูหอย
ไปล่าอะไรลุงน้องวางสองคืนดูเด็
อันนี้ขายอยู่ตรงไหนอะขายตรงนี้เลยเหรอ
สู้คืนเดียวไม่ได้
ขายตรงนี้เลยครับ
อ๋อขายตรงนี้เลย
ลุงน้องอ่ะ คืนเดียวปูติด เอาละ ว่าอยู่คืนเดียวปูเยอะกว่าอีก
นี่ออกไปตั้งแต่เมื่อวานเลยเหรอ
ไม่ครับเพิ่งออกไปเมื่อตอนเช้าเนี่ยครับ
อ๋อออกตอนเช้า
ดักทิ้งไว้ครับ
กี่ชั่วโมง
ก็วันหนึ่งครับวันสองวันแล้วแต่ว่าเราจะทิ้งไว้
อ๋อไปตอนเช้าเลย แต่ตอนเช้าก็กลับไปเอามาใช่ป่ะโอ้ได้เยอะป่ะต่อวันหนึ่ง
ใช่ครับ ก็พอได้ครับ
พอได้ใช่ไหม
ถ้าไม่ตรงแนวมันก็ไม่ได้เลย
อืม
แล้วแต่ดวง ของไอ้น้ำอะพูดยาก
ดูวิธีการมัดดูก่อนดีกว่า ดูวิธีการมัดดูกันดีกว่า ไม่ง่ายๆเลย อันนี้คือหอยหวานหอยหอม
ระวังปูนี่ครับ
ใช่ป่ะหัวหอยหวาน
หอยหวานครับ
แต่เราขายเฉพาะตรงนี้อย่างเดียวเราไม่มีไปขายเป็นร้านตรงอื่นใช่ไหม
ไม่มี
ไม่
หมดก็คือหมดที่นี่เลย
อ๋อ เพราะลูกค้าพี่เวลามาเขาจะชอบใช้ช่วงเย็นๆไง ต้องสั่งจากนาเกลือนาเกลือมันก็ไม่ได้ว่าจะถูกเนาะเออมันไม่ได้ว่าจะสดไง
มันไม่สด ของก็ไม่ได้ว่าถูกกว่าที่นี่เลยนะแพงกว่าได้บางที
อือฮึใช่แพงกว่าด้วยพี่ก็ไม่แนะนำนาเกลือหรอกแต่ว่าไม่รู้จะเอาที่ไหน
ไม่ไม่ถ้าพี่ขายของตอนเย็นเหรอ
พี่เป็นโรงแรมลูกค้าจะสั่งช่วงมีอาหารเลี้ยงทุกศุกร์เสาร์อะ
ช่วงเย็นไม่ค่อยมี
ต้องหาออเดอร์ไว้แล้วก็มาเอาตอนเช้าอะไรเงี้ยถ้ามาที่นี่นะ
อืมหายาก ลูกค้าส่วนมากเขาจะมาตอนเย็น
โทรมาสั่งไว้แล้วก็เดี๋ยวก็เก็บไว้ให้
อืม
คือวิธีการก็คือเป็นการออร์เดอร์มาเนาะรับ
เลยประมาณ
ใช่ครับก็ดูว่า
ออร์เดอร์มาแล้วก็สั่ง
พี่ไม่ต้องสั่งแบบให้ลูกค้าออเดอร์ไว้ตอนเย็นแล้วก็
จะได้ของสดๆดีมากเลยเนี่ย
ตอนเช้าพี่ก็วิ่ง
เดี๋ยวมันโต นั่นแหละ
ถ้าเป็นแบบนี้ขายเท่าไรอะคะเนี่ย อันนี้โลเท่าไร
เก้าพี่
ฮะ
ผมวาง อย่างนอกพี่เลย สิ่งเดียวพี่กู
การแกะแกะ แกะ
ทับพี่ตีทุกวันนะผมอะ วางหน้าบ้านอะ
อันนั้นปูอะไร
มีแป้น
แป้นครับ
ปูแป้นปูแป้น
มีของ
นี่คือปลา
ชื่อมันจริงๆชื่อปูอะไร
มี ก็เลยแป้นพี่ก็เลยแป้น
แล้วปลานี่ปลาอะไรเนี่ย
ลิ้นหมาครับ
ทุกคนปลาลิ้นหมา อุ๊ยปลากระเบน นะ ขายยังไงคะ
โล40 บาทครับ
เนี่ยถ้าพี่เอาเลยเนี่ย
เนี่ย มีเยอะป่ะพี่แล้ว
ไม่มีปลากระเบนใช่ไหม
อืม
ตัวเดียวหรือมั้ย
ผมมีอยู่
เป็นปลากระเบน
กี่ตัวหกตัวมั้ง เอาไหมครับเดี๋ยวผมรวมให้
เอาเอา เอาไม่ต้องเยอะอะ
บาส
ทำกินไม่เป็น
ดูไอ้บางมาดิ ไอ้บางอ่ะท้ายเรือ ไอ้บาง
มึงก็บอกน้องว่ากระเบนเนี่ยเฮียน้องมันไม่เข้าใจ
ไอ้เบนอ่ะ มีกี่ตัวท้ายเรือ สัตว์เหรอ
ปลาปูแป้นปูแป้นปูแป้นนี่ทำกินยังไงเหมือนกันเหรอคะเอาไปนึ่งเอาไปลวกเหรอ
เขาบอกแล้วสั่ง
ไม่ปุ๊บแป้นกินไม่ได้ ไม่มีเนื้อ
โอ้โฮทุกคนมันติดมาอย่างงี้เลย นั่งกี่ชั่วโมงเนี่ย ถึงจะแกะหมด
อะไรอ่ะ
ทุกคนเป็นแบบนี้ นี่ ปูแป้นปูแป้น จะเอากระเบนอะ จะเอาปลากระเบนอะปลากระเบน
อ่า
นี่ไงขอซื้อจากน้องเขาอุ๊ยหมึกเน่าเหรอ หมึกเน่าทุกคน
ปลาแดงก็ปลาแดง
ปลากระเบนปลากระเบน นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะซื้อ
ซื้อเลย
ซื้อค่ะ
ทำอะไรกิน
ผัดฉ่ามั้งเอ๊ะทำอะไรกิน
ผัดฉ่าอร่อย
ผัดอะไรก็ได้หมดอ่ะ
เนี่ยผัดฉ่ากินพี่
นะ ผัดฉ่าผัด
วันนี้เดี๋ยวเราจะซื้อกันนะจ๊ะ
เน่าแล้ว
เออแล้วมันก็หยิบมัดปู ก็ดีเข้าอย่างนั้นดี
เฮ้ย
หอยนี่มีเยอะปะมีแค่นี้ใช่ปะ
แล้วผมว่า
หวานมีแล้ว ตัวแล้ว
เหมาได้ปะ <chuckles>
ราคามันไป
เนี่ย พี่อยากได้หอยอ่ะ เหมาไหม
มีถุงไหมเนี่ย
มีไหมหอย
ถุงไม่มี
เออบาสเอามาลายมานึ่งด้วย
ถุง
ปกติ
เนี่ยป้าหมายเขาเอาเบน เดี๋ยวนะ
หนูจะขึ้นไปขายของเลย
ปูปลายังสดอยู่เลยเนาะ
เนี่ยป้าหมาย ถ้าหายเบนมันก็ไว้อย่างเงี้ยไอ้เจมส์
ตรงไหนมันมีพิษคะ
เฮ้ยหมวกร่วงแล้วเดี๋ยว
ตรงไหนที่มันมีพิษนะ
หมวกเล็กร่วง ตรงเงี้ยงมันมีเฮ้ย
เนี่ยใส่ไงวะ
มันไม่ใช่หมวก
ตรงเส้นนี้มันเลยเหรอที่มีพิษ
ใช่ครับเนี่ยเงี้ยงมันอยู่เนี่ย
เงี้ยง
เนี่ย
อ๋อที่มันอ๋อนี่ไงมันจะแทงเข้าไปเนาะ
เนี่ยบางที ตายเลยนะบางคนอ่ะ
อ๋อ
ที่ว่าเป็นอะไรนะ นักสำรวจอ่ะ
อ๋อโดนหางกระเบนใช่ไหม นี่ทุกคน
โดนหางไอ้เบนทิ่มตายเลย
ดีขึ้น
สตีเฟนนะ
ไม่เอาขึ้นไปก่อน
โอ้มันก็คัดขึ้นไปดิ ใหญ่กลางเล็กนะ ตามไซส์
เออ
มีใหญ่เหรอวะ
หมดยัง ฮะเบนหมดยัง
หมดแล้ว
ก็นั่นแต่ตอนเช้าถ้าลูกค้าลงมามันเอาไม่ได้ไงพี่ตอนเย็น
สายไหมคะ
เออ
เลิกขาย
กิโลคะ
คือ
8 ขีด
เขาบอกว่าโลเลย
8 4 3 2 332 บาท
30
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวหนูมาจ่ายนะเดี๋ยวหนูไปดูปูก่อนปูก็ขายโลเท่าไหร่อะคะ
ไปดูไซส์เลย
จ้ะ
เดี๋ยวเอาถุง
ไม่ได้เอาเยอะหรอกป้า ไม่เอาเยอะค่ะ
วัดไซส์เลยไซส์ไหน มีเล็กกลางใหญ่
ไม่เอาเยอะเนาะเอาครึ่งโลก็ได้ใช่ไหม อู้ตัวใหญ่อยู่นี่
เอาอันไหน
เลือกเสร็จเลือกแล้ว
ตัวแบบนี้ค่ะโลเท่าไหร่อะคะ ตัวขนาดเนี้ย เนี่ยตัวแบบเนี้ย กิโลเท่าไหร่คะ กิโล
300ค่ะ
300เลยเหรอ300เลยเหรอ
ใหญ่อะ
มันตัวเล็กตัวละ300
เออ
ตัดเลยแต่ใส่ข้างบนเห็นใหญ่ละ300
ดูอ่ะ
เอาไหมพี่บอล เอาไหม
มันต้องไปเขาต้องไปคัดอีกนะ
ให้เขาคัดก่อน
เออเขาคัดก่อนเนี่ยค่อยเอา
ได้
เรื่องแบบนี้ไม่ได้แต่ตัว
ให้เขาคัดก่อนก็ได้ใช่ไหม ดูดิ เดี๋ยวป้าคัดก่อน
ได้ยังบิน
ข้างบนก็มีเยอะนะหลายเจ้านะข้างบน
มีตัวใหญ่ๆตรงนี้ก่อน
ใช่ไหมคะ400จ้าผู้ใหญ่
400ใช่ไหม
ค่ะ
อุ้ยตรงนี้400พี่กรณ์400
ใหญ่ๆทั้งนั้นของเขาเจ้านั้นตัวเล็ก
ใช่ไหม
นี่ปูวางข้างนอกค่ะ
อ๋อร้านตรงนู้นใช่ไหมข้างนอกมันอ๋อนี่เราล็อก
ไม่ไปวางไว้ข้างนอกวางอวนข้างนอกมันเป็นผู้ใหญ่
อ๋อ
คัดได้เลยจ้ะ400
นี่มีไข่ด้วยเนาะ เราไม่ได้อาจจะเอาเป็นโลหรอกแต่อยากได้ตัวโตๆอย่างเงี้ย
ไปกินเนี่ยตัวโตๆสัก2 3 4ตัว
อืม
อย่างเงี้ย 5ตัวไซส์ใหญ่เนี่ยค่ะเลือกได้เลยพี่
ร้านอยู่ข้างบนตรงนั้นใช่ไหม
อย่างเงี้ย5ตัวโล ไซส์อย่างเงี้ยนะไซส์ใหญ่
5 ตัวโล มัดยางมัดยางดูเขามัดยางนะ ดูเขามัดยางปูเฮ้ยตรงนี้มันตัวโตมากตัวแบบอื้อฮือ5ตัวโลเลยเนาะ
จ้าเป็นตัวใหญ่ไง เนี่ย คัดได้เลย
400เหรอ
จ้า400จ้ะเนี่ยคัดได้เลยค่ะ คัดได้เลยพี่
ตัวสดๆเนาะ ใหญ่ๆเนื้อของหวานหวาน <chuckles>
ขายต่างหากใช่ไหม
ขายดิ
อันนี้หอยอะไรนะหอยลายเสือ
นี่หอยจังโดจ้า
หอยจงโด
นาเกลือขายโลละ80
ตอนนี้ขายเท่าไหร่นะ
อันนี้หนูขาย50จ้า
นาเกลือขายแพงอยู่ นาเกลือเขาไม่ได้ขายถูกหรอก
ค่ะ
แค่มีชื่อเสียง อู้ดูปูอะไรไม่รู้อยู่ใต้เรือ4-5 ตัวโล
จ้า
ไอตัวผู้ อย่ากัดเราเด้อ
ทำไมคัด
อยากได้ตัวที่มีไข่อ่ะ
ค่ะ
อันนี้คือไข่สุก
ปูไข่
โอ้ยมันกินด่างก็
เนี่ยปูต้องเนี่ยสีอย่างเงี้ยแน่นพี่ถ้าสีแบบเนี้ย
ใช่ไหม ถ้าเป็นตัวเมียสักตัวหนึ่งได้ป่ะ
ได้ตัวเมีย
300หรอ400 350ได้ไหม
ไม่ได้จ้ะถ้าเอาหมดอะให้450เอ้ย350
กินคนเดียว
เนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นไข่
ไข่เต็มใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
มีไข่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จริงนะเชื่อนะ
ใช่ไข่แน่พี่
<chuckles> อย่างเงี้ย
ไข่เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไข่ ถ้าอย่างเงี้ยจะมีไข่แต่มันจะ
ไปข้างนอกแล้วใช่ไหม
มีไข่ในแต่ถ้าสีแบบเนี้ยจะไม่มีไข่ในแล้วเพราะพวกนี้จะออกไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ
ถ้ายังดำอยู่อ่ะจะเป็นไข่ใน แต่ก็จะมีไม่เยอะ แต่ถ้าดูปูอ่ะดูสปริงแดงๆอ่ะ ถ้าสปริงแดงๆอย่างที่บอกเนี้ยอย่างเงี้ยจะเป็นปูไข่จะมีไข่
อือฮะ อือฮึ
เนี่ยจะไข่
ไข่แน่นอนใช่ไหมเอาไปละ2 ตัวพอป่ะถึงโลแล้วเหรอ ถึงแล้วมั้งเดี๋ยว
โลหนึ่งนะ
ไม่มีตังค์จ่าย
เพราะนี้มันย่อมหน่อยไง
ไปเลิกทำงานไปหารับ
หาปูกันดีกว่าเรา
ปูไปขาย ปูแล้วกุ้งไปขายได้
แกะ อันนั้นคืออะไรอ่ะอันนั้นคืออะไร
เม่น
เม่น โดนตำมือ
เออมันโดน
ใช่ไหม ตำมือใช่ไหมคะ
แต่มันนี่มันไม่ก็ตามมันใหญ่มันใหญ่
วันนี้ได้ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่แต่ตัวใหญ่
ตรงนู้นตัวเล็กนะ
แต่ลงไกลนะ
ไกลอยู่
อ๋อลงไกลได้ปูอันนี้กินได้ด้วยเหรอปูอะไรคะ
พี่เป็นคนที่ไหนเหรอ
ได้ คนที่นี่แหละ
อ๋อ
หาประจำเลยใช่ไหมแต่ก่อนมันไม่มีตลาดนะ
อันนี้เขาเรียกว่าประมงพื้นบ้านจอมเทียนถูกต้องไหม
ครับ
เออตรงนี้จะลงยูทูบ
ก่อนเขาที่ทำงานอยู่แถวนี้
วันนั้นช่องยูทูบก็มา ชอบ จะเอาลงยูทูบหน่อย
โลนึงจ้า
ตัวนึงพอดีเหรอคะ
ค่ะโลหน่อยๆ
ไม่แถม ไม่
ไม่ใช่โลเดียว
นึกว่าไม่แถมแล้ว
<chuckles>
แถมหน่อยแถมหน่อย
อันนี้จะเป็นแต่อันนี้จะเป็นสองกระดอง
ปูสองกระดอง
เป็นปู ใช่
ปูกระเทย จริงเหรอ
ใช่ค่ะแบบเนี้ย
ปูกระเทยมาดู
เพราะสปริงมันจะออกแบบนี้ไง
ฮะ
เออดูปูกระเทยก่อน
เนี่ยขามันจะเป็นแบบเนี้ยจะเป็นปูกระเทย
แบบนี้นะจ๊ะ อ๋อ
ขอนะเนี่ย
แต่แน่น
โอเคได้ความรู้อีกแล้วเนี่ยเราขอบคุณค่ะ
ยังมันเป็นตายแล้ว
ไม่ตายนะมันแกล้งตายนะปูน่ะ
ฮะ
ฮะ
มันตายแล้ว
มีปูแกล้งตายด้วยเหรอ
ตายแล้ว
พูดไปมันตายแล้ว
ตายแล้ว
เออ
อย่างนี้เขาก็กินได้พี่
ฮะขอ
หือ
เขาจะกินกล้ามมัน
หือ
แบบเนี้ย
มันไม่กินนะเอาไปเลยพี่เอากินไม่เป็น
นี่ กินตรงนี้มั้ง
อ้าวเหรอที่พี่ซื้อมาเมื่อกี้อะ อ๋อกินตรงก้าม ดูดิยังสดๆมากคนตอนนี้เป็น ประมงพื้นบ้านจอมเทียน อยู่หน้าหาดจอมเทียนใกล้ๆกับลุงไสวเนาะลุงไสวร้านอาหารปูเป็น ทุกเช้าจะมีแบบนี้มาจอดเลยใช่ไหมคะ
มีทุกวันค่ะ
ทุกเช้าจะมีเรือประมงชาวบ้านขึ้นมาจอดอย่างนี้เลย อืม
โลนึงเหรอเนาะ
โลนึงค่ะ
โลป่าพี่ไม่ใช่โลเดียว
กินคนกินนู่นแหละใส่ตู้เย็นไว้มัน อยากจะรู้ว่ารสชาติ หวานหวานสดๆใหม่ๆเป็นยังไง กินปูแช่แข็งมาตลอด
<chuckles> กินอย่างเงี้ยไม่ผิดหวัง
ไม่มีเวลามา
เดี๋ยวถ้าอร่อยถ้าหวานถูกใจอยากจะมาเจ้านี้อีกพี่หนูเห็นแล้วว่าพี่ขายอยู่ตรงนั้นครั้งที่แล้วเรามา
ใช่
มันไม่ค่อยได้มาแล้ววันกว่าจะหยุดกว่าจะได้หยุด
แต่ถ้าอย่างธรรมดาเงี้ยมันก็จะถูกหน่อยถ้าเสาร์เอ้ยเทศกาลเงี้ยมันจะแพงพี่
อืมใช่ เมื่อก่อนเรามาวันแม่
ถ้าอย่างห้าตัวโลอย่างที่หนูขายพี่เงี้ย
อืม
ถ้าเป็นเทศกาลจะ600 500
โอ้โฮ
แต่ส่วนมากจะไม่ได้ของกันมันทำไมเอ้ยเทศกาล
โอเคขอบคุณนะคะไปแล้ว
ใหญ่ทั้งนั้น